พี่บาสซื้อปืนให้หน่อย
ได้ครับปืนอะไรว่ามา
ขอบคุณนะ
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันไม่ได้หมายถึงเธออ่ะ
<laughs> อะไรวะ
น่ารักอ่ะแกน่ารักอ่ะแอดมาซีจะได้เล่นด้วยกันอีก
ได้ค่ะได้ค่ะจบเกมก่อนนะ
โอเค
เมื่อกี้ยังด่าเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่บาสพรุ่งนี้เลี้ยงน้ำเลย
เฮ้ยผ่านละได้สาวช่วงนั้นเอ้า ไอคนนั้นเก่งนะไม่ใช่ใครดูที่โหลเนี่ยสกอร์กากชิบหายเลยเอ้ยลืมซื้อ
เฮ้ย
skill อีกแล้วเรายังไม่ได้ถามชื่อเขาเลยนะเนี่ย
ก็ถามดูดิ
<laughs> แล้วว่าแต่นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะพี่
อ๋
อีกคนชื่อขนุน
อ เราชื่อบาสอะในคนก็ชื่อปลาย
ชื่อน้อง
โอ้โหโอเคค่ะพี่ เล่นไม่ออกละ
จะบ้า
เอ้ย ลงไป
บอกชื่อชาวบ้านอีก
วันนั้นไปเกมเฮฮาไม่รู้เหรอ
โดนแน่พี่บาสมึงโดนแน่
โอ้ย ชิบหายแล้วไปให้เขายิงตลอดเลยอะ มันชิวตรงไหนวะถามจริงในใจเขาอาจจะด่าเราก็ได้นะ
น้องเนี่ยด่าพี่บาสไม่ได้ด่าในใจด้วย
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ธรรมดาเรื่องอะไรแต่เขา
คือจีบสาวแล้วก็ไม่เล่นละเกมอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเรายิงไม่แม่นเลยทำไงดีวะ
เฮ้ยทำเสียงหล่อๆด้วยพูดดีๆอย่าพูดวะดีดูเขาคุยก่อน
อุ้ยขอโทษ
ทำเสียงหล่อๆด้วยพี่บาส
เอาเลยเลย
มันมาทางไหนครับ
ไปทางบีค่ะ
ดูแมปดิพี่
เอ้ยพี่หาเรื่องคุยกับเขาอยู่เราเหลืออีกตาเดียวจะชนะแล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่แต่ถ้าเขาชนะเรื่อยๆก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะชนะ13ก่อน
เขาคงอยากคุยกับพี่อ่ะเขาเลยอยู่นาน
เจ้าช่วยเกาะก็ไม่ซื้อ
พี่มีไอจีป่ะคะ
อุ้ยอุ้ย
มีครับ
อย่าให้เขานะพี่วัดเขารู้หมดว่าเป็นเด็กเนิร์ดอ่ะ
อะไรนะคะพี่
เขาไม่คุยด้วยเลยทีเนี้ย
มีครับผม
พิมพ์มาหน่อยค่ะพี่
ชิบหาย <laughs> เอาตอนนี้เลยเหรอไม่เล่นเหรอ
ก็เล่นได้ค่ะแต่มันก็พิมพ์ได้เหมือนกัน
จีบจีบกันแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้วแล้วลูกกูก็ไม่ค่อยได้ลงได้รูปเก่าตั้งนั้นเล่นก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยเอา
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ชิบหายแล้วปลายทำไงดีวะ
พี่บาสโหอะไรก็ไม่รู้
ชิบหายแล้วกู
เปิดไมค์คุยทีเดียวสาวขอไอจี
<laughs>
ไม่บอกเขาเลยว่าบ้านอยู่ไหนกูอยากเล่นต่อถึงนะ
ใช่
ข่าวกากเฉย
เอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะพี่เก่งแล้วเก่งแล้ว
ปลอบใจใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงๆค่ะพี่เมื่อก่อนหนูเล่นใหม่ๆค่าศูนย์ตาย25อะไรเงี้ย
โอเค
ๆพี่บาส
ฮะ
คุยกันไม่อยู่เลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
จะให้ไอจีเขาเหรอ
<laughs> ชิบหายเออเนี่ยเอาไงดีวะ โอ้ยพี่ไม่รู้เลยพี่คุยกับตัวละครไหนก็ไม่รู้เนี่ย คุยกับใครวะ เขาเอาพี่ไปวิจารณ์หรือเปล่าวะว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งเล่นกากอะไรเงี้ยเอามึงเอาจะแพ้ละกดดีต้องไปด่าดิ
มันทันมันล้อเล่น
ถ้าไม่ทันขึ้นมาก็
พี่บาสไม่รู้จังหวะมันไงก็ตาย
ทำไมต้องโหดร้ายกับพี่ด้วยวะ คนเพิ่งมาเล่นได้2 วันมีขอไอจีด้วยชิบหายเอ้ยเราต้องเพิ่มของใครอะเราอยากเพิ่มอะทำไงดีวะ
เฮ้ยกดกระดานคะแนนดิ
ไหนวะ คนไหนแล้วไงต่อรายงานมีแต่รายงานอะอ้าวนี่ไง
กดคลิกขวาที่หน้าชื่อแล้วก็
เอาเนี่ย มันคือคนไหนวะกูเพิ่มทุกคนเลยแล้วกัน
เพิ่มเพื่อน จำเขาไม่ได้อีกเขาแอดน้องมาด้วยแหละ
<laughs>
พี่บาสอะหาเรื่อง
เอาอะไร เฮ้ยเขาเชิญเล่นอะใช่เหรอใครเชิญเล่นวะเอาเอากูไปอีกอย่าพูดใน ทีมสิพูดใน Discord สิ
เออนี่มันอยู่ในปาร์ตี้แล้วนี่หว่าโอ๊ย
ใช่
พี่บาส
ที่ผู้หญิงตอนนี้อยู่ประเทศไหนคะ
ประเทศไหน ประเทศไหน
ไม่ถามอย่างนั้น
ไม่ไม่ปิงมันเยอะแบบว่าถ้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เน็ตไม่ดีเฉย
ผมก็ใช้เน็ตโทรศัพท์เล่นฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
ๆก็พูดเสียงหวาน
หวานอะไรอะ ไม่ใช่น้ำตาลซะหน่อย
พี่หรอ
วาโลแรนต์เกมดีนี่ว่า
พี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย ล้อเลียนเหรอ
พี่ชื่ออะไรอ่ะเราชื่อบาส
โอ้ กูว่ากูจบแล้วกูโดนน้องไปเล่นแล้วเนี่ย
ล้อยันลูกบวชอะบอกเลย
เออ ลูกยังไม่มีเลยบวชได้ไงวะ
เลิกยังจะเล่นเนาะยังแฟดใส่คนอื่นไม่หยุดเนี่ย
อย่าพูดดิ อย่างนี้ก็ซวยสิทำงี้ทำไง
ไม่ไหวพี่บาสไม่ไหว
มีใครไปถึงคนนั่นเหรอ คนที่ผู้หญิงนั่นเหรอ
หมายถึงพี่บาสนั่นแหละ
เออจบเลยคราวนี้ มีชื่อจีนด้วยใช่ไหมน่ะเขาคือคนไหนในที่พูดอะที่ชื่อโรตี้นั่นเหรอ
ชื่อเขายังจำไม่ได้เลย
<laughs>
ไอระดาจ้า
อ๋อ
เด็กเพิ่ง21เองพี่บาส
อะไร
เราโอ้โห
อะไรดาเวล16มีน้องปลายแบกกันนะเวล267
ทุเรศตรงเวลเยอะแต่ยิงไม่ได้นี่แหละ
เอ้ยนั่นแหละ
สวัสดีเขาดิ
ภาษาจีนพูดไงวะนีห้าวเจ้าเหล่าชื่อเชียงเชียงเฉียงเฉียงกล้วยเต็กกล้วยเต็กโรตี
โอ้ย
เฮ้ยทำไมถอนหายใจล่ะ
เมื่อไหร่พี่ปอจะมา
ไปเร็ว
โอเคค่ะ
<laughs> อย่างชอบเลยวะ เอ้าแล้วไปไหนอะ
<laughs> เอาได้ได้ได้ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มาเร็วมาด้วยกันเร็ว
พี่บาสเขาจะไปแกล้งยิงไอ้นี่โง่มากเลย
เอ้าด่าดูด่าโง่ What the hell
เขาจะไปแกล้งยิงลูกศรที่ดีหรือเปล่าพี่บาสเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ชิบหายกูโดนน้องปลายด่าเฮ้ยธนูคืออะไรอะ เอ้า
ทำไมตาย เฮ้ยทำไมตายอ่ะไม่ระเบิดมันแรงขนาดนั้นเลยวะ
นั่นสิพี่จะโดนพี่ยังตายเลย
พี่บาสยืนทำอะไร
รอวง เออ
ขนุนไปไหน
เฮ้ยใจเย็นขนุน คนอะไรชื่อขนุน
ทำไมชื่อขนุนวะ
ไม่รู้ว่าขนุนดีเปล่า
นี่ถ้าแม่น้องตั้งชื่อน้องว่าขนุนน้องโกรธ
<laughs> ชื่อขนุนไงขนุนดิบน่ารักดีออก
เออเอากูไม่กลับแล้วพี่บาสอะ
อ้าว เนี่ยก็มีตอนนี้ก็ชื่อปลายแถวก็ออกจะดีมีพี่เป็นคนตั้งให้ในโคตรดีเลยบอกให้
ไม่ไหวจะเคลียร์
พี่ไม่เรียกปลาบู่ก็ดีแล้วล่ะเออตายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเจอของจริงปิงไม่มาขึ้นละ
เฮ้ยไม่ดูน้องปลายดูคนนี้ดีกว่า
เออเอา คิดว่าดีก็ทำไปพี่บาส
เฮ้ย อะไรวะงอนเหรอน้อยใจเหรอ
รำคาญ
มันรำคาญอะไรล่ะไม่ทำได้ทำอะไรผิดกับน้องปายชวนมาเล่นนี่หว่านี่ก็ตามมาเล่นนะเนี่ย
บอกให้ลองเปิดไมค์พูดนิดเดียวกับสาวโอ้โหคุณพระไปแอดเขาให้เขามาเล่นด้วย
อืม
เป็นไงล่ะ
<laughs> ก็ปายเป็นคนบอกให้พี่พูดพี่ก็พูดเป็นได้ไง ก็บอกถึงว่าเออพูดแล้วจะดีเหรอ คือเสียงมันไม่ได้หล่อขนาดนั้นก็บอกอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
พี่บาสซื้อแวนเด้าหมอ
เออ
ตาที่สามเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
อุ้ยชิบหายแล้วพูดในทีมปาร์ตี้นี่หว่า
ใครพูดในทีมตรงปลายเหรอ
แม่นเสียงหวานปลา เฮ้ยไปกดพูดในทีมอีกแล้วโอ้ย
เออ <laughs>
เลยตกใจเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยน้องเป็นคนมั่วทิศว่ะน้อง mark ผิดมากเลยอะ
อ้าวอ๋อก็ชนะอยู่ดิเฮ้ยไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาแล้วอะ
ก็ไม่ต้องคุยก็ได้ไหม
อ้าว
คืออยากคุยว่างั้น
เอ๊ะเขาน่ารักดีนะ
ถามดีว่าเป็นคนที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนชงว่ะเฮ้ยแล้วเราเป็นคนที่ไหนเหรอ
กรุงเทพค่ะพี่
โอ้โหไกลจังอะ
บอกไปดีว่ากรุงเทพก็แค่หน้าปากซอยโอ้โห
พี่อยู่แถวไหนคะ
อยู่เชียงใหม่
ไกลจริงค่ะ
เพื่อนร่วมทีมตายไปแล้วอะ
พี่บ้าสเดินไปปิดประตู เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ
ประตูตรงนั้นน่ะมันปิดได้นะเมื่อกี้เขาจะเดินไปปิดอยู่อะ
ล่วงคู่เลยอะ นอนข้างกันด้วย
เชียงใหม่แถวไหนคะพี่
<laughs>
ฟังกูเลยพี่บาสไม่ฟังอะไรเลย
อะไรนะเมื่อกี้
อยู่อำเภอไหนในเชียงใหม่คะสันทรายอะไรพวกนี้ไหม
ใช่เฮ้ยรู้ได้ไงอยู่สันทราย
จริงปะคะ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
ใจตรงกันนะเนี่ย รู้ได้ไงวะ
ไม่ใช่เลยค่ะว่าปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ปีนี้แหละจะไปเล่นสงกรานต์อยู่ในคูเมืองหรือเปล่า
อ๋อ
พี่บาสสรุปโอ้โหจะ
<laughs>
การคูเมืองเขาแล้ว
เฮ้ย ที่ผ่านแล้วน้องปลายพาพี่มาเสียคนอ่ะสาเล่นโดต้าก็ดีอยู่แล้วเฮ้ยมันทำไมเฮ้ยแต่ทำไมปิงพี่เยอะวะเฮ้ยแหลกอะ
คือ
แหลกมากเลยตอนเนี้ย
ปิดประตูพี่บาสเดินออกไป ปิดประตูปิดประตูกด F กด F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 
เอ้า
บอกให้กด ultimate ที่มันที่ปลอดภัยปะทู
เราต้องมาปิดประตูทุกครั้งเลยเหรอตรงเนี้ย
ใช่มาเดินมาที่ประตูตรงตัวปิดมันจะขึ้นตัว F กดตัว F คือปิดประตู
อืม
ถ้าอีกฝ่ายอยากจะเปิดต้องยิงเท่านั้น
พี่ลืมหรือเปล่าว่าหนูขอไอจี
เออ เออใช่
พี่บาสกดตัวที่พูดในตี้ดิ
พิมพ์มาได้ไหมคะ
อ๋อ เออว่ะ ชิบหายแล้วเขารู้กันหมดแล้ว เดี๋ยวจบตันนี้ก่อนก็ได้ครับ
<laughs> ตาที่แล้วก็จบตานั้นก่อน
อุ้ย
พี่บาสไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวคือ
พรุ่งนี้โดนล้อแน่
อ้าว เดี๋ยวปอก็มาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันตัวปลอมเหรอเมื่อกี้
ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้
มันคือตัวปลอมใช่ไหมเออ
ก็บอกเขาว่าน้องเอาไอจีมาซี
อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ตัวเองจะได้ไปส่องไง <laughs>
สองไอ้
พี่เร็วพิมพ์ไอจีมาเร็ว
ไปเก็บปืน
ได้ของคนอื่นมาแล้วนี่
ตายตายตายตรงนี้
ได้ช็อตกัน
แล้วปืนน้องตกอยู่นะเฮ้ยนั่นคนน่ะมี
เอ้า
ทำอะไรน่ะ
กดผิด skill เฮ้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย เขาคือคนที่รอดอยู่ใช่ไหม
โอ้ยหยุดถามแล้วเล่นสิพี่บาส
ชิบหายละโดนเอ้ย ก็ทำไมไม่เห็นมันโผล่มีโผล่มาเลยวะ โอ้ขนาดที่โลเขายังฆ่าได้5 ตัวคิดดูแล้วกันอะ สรุปต้องกดไหมเนี่ยยกไอ้ กดอะไรนะยอมแพ้
เดี๋ยว game หน้า F5 ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะหนูกดให้นะ
<laughs> ซื้อกันเดี๋ยวลืม นี่
รู้สิพี่บาส
ก็ซื้อมาแล้วไง
หมายถึงซื้อให้เขาเขาขอปืนอ่ะ
ใช่เหรอตอนไหนวะเขาไม่เห็นพูดเลย อย่ามาขอกับคนที่เพิ่งได้ 2-3 วันได้ไหมยังไม่รู้ปุ่มเลยโอ้ยชีวิตกู มัวเลยไปหมดแล้ว
แม่งยิงเลน่าไป148ใครไปยิงเลน่าอีกสองวะทุเรศมาก
เฮ้ย นี่ไงกดได้นะกด F5 ใช่ปะ
F5 F5
อ้าวไม่ได้กด
ขอบคุณค่ะ เอ้าอีกทีมันกดเฉย
ยังไม่ได้กด